เป็น LGBTQ+ ทั้งหมดมารวมไว้ที่ประเทศไทย ซึ่งเราก็หวังว่าการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งได้รับการตอบรับจาก ครั้งที่แล้วที่ดีมากนะครับ ในปีที่2เนี้ยเราคิดว่าเราจะต่อยอดให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถเป็น hub ของ LGBTQ+ คอนเทนต์ได้ในที่สุดครับ
อย่างครั้งนี้มันเป็นภายใต้แนวคิดอะไรคะพี่เต้
อ๋อครั้งนี้เป็นภายใต้แนวคิดของบ้านนะครับ เพราะว่าเราอยากให้ ทุกๆคนเข้าใจว่า ประเทศไทยเนี่ยปลอดภัยแล้วก็เป็นที่ safe space สำหรับ LGBTQ+ ทุกๆคนนะครับจากทั่วโลกเลย แล้วก็อยู่กันได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความหลากหลายในแตกต่างในความคิดเราสามารถอยู่ร่วมกันได้ครับ
ภาพยนตร์ทั้งหมดจำนวนกี่เรื่องคะ
โอ้ภาพยนตร์เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี้ยทั้ง งานเลย ซึ่งมีหลายวันมากนะครับตั้งแต่1ถึง7เนี่ยเรารวมมีเวิร์กช็อปมีสัมมนา มี film screening มาจากทั่วโลก แล้วก็ที่สำคัญมี short film competition ประกวดหนังสั้นด้วย แล้วเราก็ให้รางวัลสำหรับ คนที่อยากเข้ามาในวงการ แล้วก็ สร้างสรรค์คอนเทนต์ใหม่ๆครับด้วยครับ
อย่างครั้งนี้ได้การตอบรับดีแค่ไหนคะ
โอ้ยดีมากเลยครับ
งานนี้
เพราะว่าอันนี้เป็นปีที่ 2 ซึ่งจากปีแรกเราทำเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงนะเพราะปีนี้ปีที่ 2 เปิดปุ๊บก็ ทั่วโลกก็ให้การตอบรับดีมากนะครับ แล้วเราก็คิดว่า อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดี เพราะว่า คนก็มาเที่ยวประเทศไทยอยู่แล้วแหละ แต่ว่าการที่จะโปรโมทให้ประเทศไทยเป็น hub ของคอนเทนต์เนี่ยไม่ได้ไกลไปเกินเอื้อมอย่างที่เราคิดแล้ว ทุกคนสามารถมา ทำคอนเทนต์ที่ประเทศไทยได้หรือส่งคอนเทนต์มาเพื่อเปิดเทศกาลหนังได้ครับ
อย่างวงการฟิล์มตอนนี้มันกระตุ้นซอฟต์พาวเวอร์ให้มันเป็นเศรษฐกิจยังไง
เศรษฐกิจมากเลยใช่ซึ่ง ทุกคนก็พอจะรู้อยู่แล้วแหละว่าภาพยนตร์หนัง คอนเทนต์ต่างๆอ่ะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งทำเป็นเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยเยอะมากเลยโดยเฉพาะ BL GL Series อะไรแบบนี้นะครับ ก็ ทั่วโลกให้ความสนใจประเทศไทยมาก แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เทศกาลหนัง LGBTQ Film Plus ที่เราทำอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราหวังว่าเราจะดึงทุกๆคนเข้ามาที่ประเทศไทยเพื่อให้ประเทศไทยเป็น hub เป็นศูนย์กลางของโลกครับ
เรามองอนาคตว่าพรมแดงในต่างประเทศ
ครับ
ในวันข้างหน้า LGBT สามารถไปเดิน
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วสำหรับอนาคตเดี๋ยวทวนคำถามสำหรับอนาคตของพรมแดงของ LGBTQ+ film star และดาราเนี่ยจริงๆก็ เห็นอยู่แล้วนะว่าเขามี media value มากใช่แล้วก็เราเห็นอยู่แล้วว่าไม่ใช่อนาคตอะมันเป็นปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นแล้ว
เริ่มแล้ว
แต่สิ่งที่เรายังคงต้องทำต่อไปคือทำให้มั่นคงยั่งยืนและยาวนาน สามารถเป็น destination ของทั่วโลกได้ครับ
ฝากหน่อยค่ะ
ครับ
คนที่สนใจอยากดูหนังทำยังไงบ้าง
สนใจมาดูหนังกันนะครับ วันที่1ถึง7นี้นะครับที่ ไอคอนสยามนะครับก็มาดูได้แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าอยากมาเจอพวกเรานะครับก็คนในวงการบันเทิงในอุตสาหกรรมบันเทิงที่สามารถให้ความรู้ให้คำแนะนำได้เราก็สามารถที่จะมาเจอกันได้ทุกๆคนเชิญนะครับผมไม่ต้องเป็น LGBTQ+ ก็เชิญมาได้ครับมาร่วมมาเจอกันได้ครับ
อ่ะพี่เต้ final The Face ค่ะใกล้แล้ว
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เอาไว้ดีใจมากแต่ว่าก็ใจหายเพราะว่าสั้นไปหน่อยนะครับปีนี้ซึ่งก็ไม่นึกว่าการกลับมาครั้งนี้จะได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นขนาดนี้นะครับซึ่งตอนแรกก็ออกตัวยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ปรับตัวในการทำงานมากขึ้น ทั้งในด้าน production ในเรื่องของการแข่งขันอะไรเงี้ย mentor ทุกคนพอออกอากาศไปก็ตื่นตัวมากขึ้นผู้แข่งขันที่อยู่ในรายการพอออกอากาศไปเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาต้องสู้มากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของรายการประเภทเรียลิตี้แบบนี้ก็รู้สึกแบบภูมิใจแทนเขาแหละแล้วก็อยากให้มีต่อละอยากทำงานต่อละ
อย่าง week ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นคะทำไมพี่เต้เข้าไปอยู่ในรายการเองเลยทีมงานจัดการไม่ได้
นิดเดียวเองเห็นด้วยเหรอเห็นด้วยเหรอครับไปผมแดงเห็นผมแดงๆใช่ไหมครับก็คือ เขามีดีลอะไรของเขาไว้เราก็เลยเข้าไปคุยกับเขาว่าเออเป็นยังไงแล้วเราจะแลกกับอันนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็บังเอิญว่า week นั้น week ที่ผ่านมาเนี่ยมาริยาชนะแคมเปญเทรสเม่ก็คือล่าสุดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถเอา2คนได้เราก็กะไว้แล้วว่าเออถ้าเขาชนะจริงๆซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาชนะมาล่วงหน้าพอเขาชนะปุ๊บเราก็เลยต้องรีบเดินออกไปก็ไม่ได้แบบ
กลัวจะเคลียร์กันไม่ลงตัว
เออเดี๋ยวกลายเป็นว่าเฮ้ยแล้วดีลนี้หายไปไหนเพราะว่าคนดูเห็นแล้วว่าเรามีดีลอะไรกันบางอย่างเดี๋ยวมันจะไม่เป็นไปตามนั้นอะไรเงี้ยก็
คนก็ดราม่าว่ามันไม่แฟร์เกมกับเด็กกับพี่เต้
เลยเดินออกมา มันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราน้อมรับไว้เอง <laughs> เพราะว่าอันที่จริงแล้วเรื่องที่เราอยากให้คำนึงถึงแล้วกันก็คือว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมี The Face คนเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการมี Final Walk 4 คนแล้วอยู่ดีเข้าไปที่วัน Final Walk อ่ะยังไงมันก็ต้องโดนตัด 1 อยู่แล้วเพื่อที่จะเหลือ3ครั้งนี้เรารู้สึกว่าเนื่องจากว่าซีซั่นมันสั้นลงอ่ะมัน8 ตอนเองเราก็เลยช่วยเลยเอา3เลยไปเน้นๆแล้วก็โฟกัสไปเลยแต่ละทีมให้แต่ละทีมมีผู้เข้าแข่งขันของตัวเองน่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แต่ก็ยังไม่จบนะการแข่งขันยังไม่จบ
ค่ะ ยังมีเซอร์ไพรส์อีกเหรอคะ
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเพราะว่าวัน final เราก็ยังต้องไปดูว่าการตัดสินของแคมเปญสุดท้ายคือ acting campaign อ่ะมันเป็นยังไงแล้วก็จากตรงนั้นเราถึงจะรู้ว่าคนที่เข้าไปเดิน Final Walk จะเป็น3คนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเหลือ2คนอันนี้ทำใจไว้ก่อนนะเพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
คนถามหาว่าพี่แอนทองหายไปไหน
โหดร้ายมากเลย อ๋อ MasterMentor แอนทองประสม
อ่า
เดี๋ยวมา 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 ไม่ได้หายไปไหนจริงๆ MasterMentor แอนทองประสมอยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนจบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาเป็นผู้เขาจะต้องบอกตรงๆว่าพี่แอนเป็นผู้คุมเกม
มารอบ final นะคะ
ซึ่งอยู่กับรายการอยู่กับคุณเต้แหละ แล้วก็เราวางแผนกันอยู่ข้างหลัง เพราะเราก็ nature เราธรรมชาติเราเป็นผู้จัดเหมือนกันเนาะเราเป็นผู้จัดสองคนมารวมกัน เราก็อยากปล่อยให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองก่อน แล้วเรามา หัวกลางท้ายแล้วกันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คาดเดาได้แหละว่า MasterMentor แอนทองประสมจะมาFinal Walk
ไป
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่
พี่แอนจะโผล่มา
มา
อยากในการ
มา แต่อาจจะไม่เห็นเราละ <laughs> เราขอลบฉากละเออใช่
คน
สลับกันทำงานให้พี่แอนทำ
บอกว่าจีบก็ไม่จีบนะพี่เต้เพราะว่ามีเรื่องทุกอาทิตย์เลยทุกวีคเลย
แล้วสนุกไหมล่ะใช่ไหมใช่ไหมครับก็จริง
เออ
ๆก็ <laughs> นี่มันนี่คือธรรมชาติของรายการประเภทการแข่งขันน่ะเขาจะมีอารมณ์ร้อนแรงในการแข่งขันอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งก็จะ พูดอยู่เสมอว่าเราถ่ายกันนานนะเราถ่ายกัน2-3วันนะแต่ที่ตัดออกอากาศประมาณชั่วโมงครึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องราวจริงๆอ่ะมีเยอะกว่านี้อีกนะ
ปวดหัวไหมพี่เต้เห็นบอกว่าพี่เต้ปวดหัวแล้วจะไปหนีไปทางผู้ชายแล้ว
<laughs> ปวดหัว หนีหนีปวดหัวหนีไปทำเบื่อชะนีละ
เออ
อย่างเมื่อกี้บอกว่ามีโปรเจกต์
<laughs> ตายแล้วเดี๋ยวพลาดหัวแล้ว
อย่างเมื่อกี้บอกว่ามีโปรเจกต์ต่อไปแล้ว เป็นโปรเจกต์อะไรต่อคะพี่เต้
ก็กำลังคิดอยู่ว่าในปี 2026 เนี่ย เรา ควรจะเปิดออดิชั่นเลยไหมสำหรับในปีนี้ เพื่อที่จะดูว่ามีคนเข้ามาสมัครเยอะไหม ถ้ามีคนเข้ามาสมัครเยอะสำหรับ The Face Men ซีซั่น4 มันเป็นซีซั่น4ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็น่าทำแล้วก็เอ๊ะหรือ
ดู feedback ก่อน
เรา diversify ลองแตกตัวไปเป็นThe Face Teens
ค่ะ
คือรับ คนที่อายุน้อยลง เอ๊ะก็น่าจะดีเพราะว่าที่ผ่านมา track record ของเราอ่ะมีน้องๆตั้งแต่ 12 13 14 เข้ามาสมัครกับเรา เราก็คิดว่าเอ้ยถ้าเราเปิดเป็นภาคแบบ teen อ่ะแบบว่าวัยรุ่นเนี่ยน่าจะดี เพราะว่าจริงๆแล้วอายุของอาชีพของนางแบบนักแสดงอ่ะมันเริ่มต้นประมาณอายุ 14 ซึ่งเราก็น่าจะเตรียมความพร้อมให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะดี แล้วก็ The Face Season 7 ก็น่าจะน่าทำต่อ เพราะว่า เรารู้ว่าเราทำได้แล้วอ่ะเออแล้วเราอยากทำต่อเรามีไฟที่จะทำต่อแล้วเราหยุดพักไปนานแล้วอะไรเงี้ย
ยังไม่เบื่อใช่ไหมคะ
ยังไม่เบื่อยังไม่เบื่อยังไม่เบื่อแต่ขอพักชะนีแป๊บหนึ่ง
อ่า
<laughs> ขอไปดูบุรุษบ้างนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมี BL GL อะไรก็แล้วแต่เรา ก็มีความหลากหลาย แล้วก็รู้สึก เราจะได้เติมพลังตัวเองด้วย
แล้วก็มาที่ดา Final แล้วฝากหน่อยค่ะ
โอเคสำหรับThe Face Thailand Season 6 นะครับ ก็กำลังจะมาถึงFinal Walk แล้ววันเสาร์นี้เป็นวัน Final และจะรู้กันว่าใครจะเป็น The Face นะครับ ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ